คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ รวบรวมบทคาถาเรียกจิต คิดถึง คาถาสูบดวงจิต สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้เรารวบรวมคาถาเรียกจิต แนวแนวดลจิตดลใจให้เมตตา ให้คิดถึงกันมาเล่าสู่กันฟัง เป็นลักษณะของความเมตตาจากคนหมู่มาก มาถึงผู้คนโดยทั่วไป อันนี้เหมาะกับพวกที่นักร้องนักรำที่ต้องขึ้นเวที เรียกความชื่นชอบ ชื่นชม จากคนที่มาดูจากผู้คนหมู่มาก นำมาเล่าสู่กันฟัง นี้รวบรวมมาเท่าที่หาได้นะครับในโลกกว้างอาจจะมีอยู่มากมายรวบรวมอยู่หลากหลายตำรับ คล้ายกันบ้างแตกต่างกันบ้าง อันนี้รบกวนท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณให้มากนะครับ หากบทคาถาไหนไม่มีรายละเอียดไม่ได้บอกวิธียกครูไม่ได้กล่าวถึงแหล่งที่มาผู้เราขอข้ามไปนะครับ คาถาเรียกหัวใจคน คาถาบทนี้เหมาะกับบุคคลที่ต้องการความเมตตาจากคนหมู่มาก หวังลาภสักการะความเอ็นดู อยากให้ผู้คนมีมิตรไมตรีต่อตัวเรา หวังในเชิงเมตตาค้าขายก็ยิ่งดี ท่านว่าให้สวดตอนเราสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งเช้าและเย็นหลังจากไหว้พระสวดมนต์จบครบพิธี ก่อนสวดพระคาถานี้ท่านให้ตั้งนะโมสามจบอีกครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา พุทโธภะคะวาติ พุทธังปูเชมิ สวากขาโต วิญญูหิติ ธัมมังปูเชมิ สุปฏิปันโนโลกัสสาติสังฆังปูเชมิ พุทธังเชยเมตตาสีวลีจะมหาเถโรสัพพลาภังภวันตุเม ธัมมังเชยเมตตาสีวลีจะมหาเถโรสัพพลาภังภวันตุเม สังฆังเชยเมตตาสีวลีจะมหาเถโรสัพพลาภังภวันตุเม พุทโธนะเมตตาโมกรุณาพุทธปลานีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ มะอะอุเมตตาจะมหาราชปุตติ ราชปุตตา สมนาสมณีพลามณีพลามนา ทาสีทาสา สัพพสิเนหาจะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภังภวันตุเม สัพพโกลทังวินาศสันติ ธัมโมนะเมตตาโมกรุณาพุทธปลานี ทายินดียะเอ็นดู นะโมพุทธายะ มะอะอุเมตตาจะมหาราชปุตติราชปุตตา สมนาสมณีพลามณีพลามนาทาสีทาสา สัพพสิเนหาจะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภังภวันตุเม สัพพโกลทังวินาศสันติ สังโฆนะเมตตาโมกรุณาพุทธปลานีทายินดียะเอ็นดู นะโมพุทธายะ มะอะอุเมตตาจะมหาราชปุตติ ราชปุตตา สมนาสมณี พลามณีพลามนา ทาสีทาสา สัพพสิเนหา จะปูชิโตสัพพสุขัง จะมหาลาภังภวันตุเม สัพพโกลทังวินาศสันติ พุทธังพุทโธพุทธังธัมมังธัมโม ธัมมังสังฆังสังโฆ สังฆังสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิลาภัง สิทธินิรันตรัง ศิระสานะมามิหัง เอหิเอหิสวาเอหิ เอหิสุเอหิเอหิมะอะโอจิตตัง พระพายเจ้าเอ๋ย จงพัดเอาดวงจิตของคนทั้งหลาย มาสู่แห่งดวงจิตของข้าพเจ้าให้รักใคร่ข้าพเจ้าด้วยเถิดรา ยาวะชีวังมุทุจิตตังปิยังมะมะ อาคัจเฉยะอาคัจฉาหิ ปริเทวันติเอหิมะมะ ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตโม ปิโยนาคสุปันนานัง ปินินทริยังนะมามิหัง บทนี้ตำราไม่ได้ระบุวิธียกครู บอกเพียงวิธีใช้คือสวดเช้าเย็นหลังสวดมนต์ไหว้พระ เด่นในด้านเมตตามหานิยม หวังให้คนรักคนชอบผู้คนเอ็นดูอันนี้คือแบบ คนทั่วไปรักใคร่เมตตาเรานะ คาถาสูบดวงจิต คาถาบทนี้เป็นมนต์สูบดวงจิตทำให้ผู้ที่ พบเจอหน้าเรานั้นเกิดจิตใจปฏิพัทธ์รักใคร่เสกปากเปล่าก็ได้เสกน้ำดื่มก็ได้เสกอาหารเสกแป้งผัดหน้าเสกสีผึ้ง แล้วแต่จะใช้ได้ผลดีหมด ให้ตั้งจิตอธิษฐานเอา ก่อนท่องก็อย่าลืมตั้งนะโมสามจบกันด้วยนะคาถาบทนี้เหมือนจะว่าต้นทางนั้น มาจาก ทางภาคอีสานนะครับผู้เล่าขอ ท่องในภาษาอีสานนะ แต่ท่านใดจะไปท่องในภาษาอื่นเราก็คงไม่ห้ามกันนะครับเพราะว่าตำราไม่ได้ระบุเอาไว้ นะสูบสูบพุทโธกะโรนิสูบมหาสูบพุทโธนะ สุขโตโคตมะสูบมหาสูบสิทธิสหับ สิทธิกุจักเชิญเอาพระสังโฆ มาทะลงบาเบื้องซ้าย กูจักเชิญเอาพระนารายณ์ มาทะลงบาเบื้องขวากูจักเชิญเอาพระคาถามาทะลงเหนือหัวหอยพันกีบ โอมสิทธิโอมส้น เวจนะสหับ อะอิอุเอโอมะอะอุอิชเจตโส ท่านหมัสโส นะอนะแอ พระกิจพระอมาราชาพญามุ่นปองฝ่าแล่ปองแถน ปองเจียงแน่นแล่ลูกเจ้าฝ่าแล่หอสะพี่ให้ท่านกันมาสูญปาก ปากออกอย่าได้หลุด พูดออกอย่าได้ผิดจะคว่ำ โอมฟ้าขึ้นเจริญสีหน้ากูงามคือฟ้านะมะพะทะ หน้ากูงามคือพระแม่นนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระอาทิตย์นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ คนชาวเมือง เห็นหน้ากูระลึกถึงกู เขาก็มาห้วยงงกูกูระลึกถึงพญาราชหงส์ เขาก็มาหลงลืมธรรม นะมะพะทะ กูจะล้ำลึกถึงพญาป่าอยู่ในน้ำเขาก็มาหลงถ้ำพระคงคา กูจะลึกถึงอัครมหาเสนาเขาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะกูจะเริ่มลึกถึงลูกไก่อ่อนเขาก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูจะระลึกถึงสาวแก่เขาก็มาลืมตน นะมะพะทะกูระลึกถึงฝูงชนฝูงชนก็มาหลงหักกูอยู่ทุกทวนหน้าทวนฟ้าและแผ่นดินเอหิจิตตังปิยังมะมะ มนต์บทนี้ตำราบอกว่าให้เสกเจ็ดจบ เด่นในด้านเมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ เหมาะกับนักร้องนักรำนักพูด คาถามหาเมตตา ตำราระบุว่าพระคาถาบทนี้มีสองบทสองท่อนนะ สามารถท่อง รวมต่อกันได้ หรือจะแยกใช้งานก็ได้ พระคาถาบทนี้นะครับเป็นของ ญาทานโฮมวัดสิงห์ท่า ทางจังหวัดยโสธร คนพื้นที่น่าจะรู้จักกันดีในสมัยก่อน ผู้คนชาวบ้าน นิยมรักและศรัทธาเคารพท่านมาก ต้นตำรับมาจากทางอีสาน ผู้เราก็ขอท่องแบบอีสานนะครับ ก่อนท่องอย่าลืมตั้งนะโมสามจบลำลึกนึกถึงเจ้าของวิชาพึ่งพาอาศัยบารมีท่านแล้วว่า นะเมตตาโมกรุณาพุทธปลานีท่ายินดียะเอ็นดูโมรักชักกันมา พุทธศพสอดยอดเสน่หาถ้าคนทั้งหลายก็อยู่ไม่ได้ ยะห้องให้มาหา เอหิเมตตาปิยังมะมะณจอมสีแก่นไทยก็จึงได้แต่ฝ่าลงมา กูจักเสกใส่สร้างในคอกให้ห้นกะห้น เสกใส่คนในโลงในศาลให้อ่อนกะอ่อน อ่อนให้อ่อนปานกบนบให้นบปานเขียด เหยียดให้เหยียดปานโง่ ให้คนมาดูกู เหมือนพระพุทธเจ้า ให้คนมาเฝ้ากูเหมือนพระอินทร์โมนัตตัดมาละล่วยง่วยงง จงใจรักพิศวาสคงคนพ่อพันทั้งนั้นกะหัก หักกูทั้งโมเด็กหักกูทั้งผู้ใหญ่เห็นใจกูทั้งพี่น้องพวกพ้องนางเอ๋ย กูจักเสกใส่สร้างให้มาง่วยง่วยเสกใส่ควายให้มาง่วงง่วง ขวัญนั่งฝ่าอ่อนน้อมขอมกองลงมา อัมโพนะราชาโสหลิสติ มาละเสนา อุเทนะราชา มาอารา โอมปินแป่ย่อแย่ไปมาโอมสหมพัดสหม โอมกะจะมะสะเมนัง โอมละลวยมหาละลวย ลวยโกดโกติยัง กาลังกะโตโหมิ จักกะวัตติราชา ท้าวเห็นกูให้ท้าวถามหาพญาเห็นกูให้พญาถามข่าว ตนกูนี่เหมือนดอกบัวบานหอม ตนกูนี่เหมือนดอกแค้นบานห่วงเฮา กูจักอ้าปากเว้าพญาเจ้าย่อมฟัง ความกูดังเหมือนน้ำบ่อแก้ว ไหลเจียวแจ้วไหลออกเนื่องน่องความ กูหองเหมือนสมุดฝาดฟัง ทั่วโลกแว่นเปลือง คนทั้งเมืองกลัวความกูกล้า กูจักเชิญท้าวมาดฟ้าลงมาปันปัญญา กูจักเชิญเทพาอรหันตาเป็นเข้า ให้ลงเจ้ามาปากเว้าต่อปากเสียงนาง กูจักเชิญเทวดาข่วงบน แล่ข่วงฟ้า ให้มาให้ความกล้า แผ่ท่านทั้งหลาย โอมกะจะสหายะ มนต์สองบทนี้แยกกัน จะใช้รวมกันก็ได้จะแยกกันก็ได้นะครับ บทต้นแรกจะถูกเรียกว่าพระคาถา พระเจ้าอุเทน บางพื้นที่เขาจะเรียกว่าพระเจ้าอุเทน บางพื้นที่จะเรียกอะไรนั้น ก็อาจจะถูกเรียกขานนามแตกต่างกัน ในแต่ละตำรับนะบทที่เรียกว่า อัมโพนาราชาโสหลิสติมาละเสนา อุเทนราชา มาอาราโอมปินแปย่อแย่ไปมา โอมสหมพัดสหม ท่านว่าหากต้องการสิ่งใดให้เสกมนต์นี้3หรือ7จบ ตั้งใจให้แน่วแน่ ในด้านลาภผลจะสมปรารถนาทุกประการท่านว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าหากจะแยกมานะ ท่านให้ยกครูวันพฤหัสบดีขายขันห้าเงิน6 บาท สิ้น1ผืนแพรวา1ผืน เหล้ากล้องไข่หน่วยสวยสี ให้เสกเป็นประจำคืนละ3หรือ7จบเชื่อว่าจะบังเกิดลาภผลไม่ขาดสาย มีโชคมีลาภไหลมาไม่หยุดหย่อนท่านว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้รวบรวมมา เป็นตำราจากฝั่งทางภาคอีสานพี่น้องบ้านเรานะครับอันนี้นะ อาจจะข้ามฟากข้ามฝั่งมาจากฝั่งโน้นก็เป็นไปได้นะอันนี้นะครับ นำมาบอกเล่าสู่กันฟังขอให้ได้เล่าต่อขอให้ได้รู้ว่าความเป็นมาอย่างไร จะเชื่อหรือไม่จะใช่หรือเปล่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันอยู่ที่ คนตั้งจิตภาวนาอธิษฐาน สำหรับท่านที่ไม่สนใจเราก็ไม่ว่ากันนะครับ ทางใครทางเขาทางเราก็จะขอบพระคุณมากๆเพราะการไม่ได้เชื่อในสิ่งเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีสิทธิ์ไปหยาบคายต่อผู้อื่นเขาได้ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับผู้มีการศึกษาเข้าใจรู้จักมารยาท ฉลาดในการแสดงออก พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์ กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพรานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ